สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของวงจรอุบาท วงจรอุบาทภาษาอังกฤษใช้คำว่า vicious cycle ก็คือเป็นวงจรที่มันวนอยู่ในเหมือนกับคนที่กำลังพายเรือในอ่างเนี่ยครับ วนไปเวียนมาวนไปวนมาเวียนไปวนมา บางครั้งชีวิตของคนเรานะครับก็วนไปเวียนมาครับ บางครั้งความรู้สึกของเราก็วนไปวนมาวนไปวนมามันไม่สามารถหลุดออกจากวงจรนี้ได้สักครั้งเดียว หรือแม้ว่าจะหลุดไปเพียงบางครั้งแต่สักพักหนึ่งก็กลับมาเหมือนเดิม เพียงครับวงจรนี้เป็นวงจรที่ไม่ดีนะครับ วงจรที่เรียกวงจรอุบาทครับ เป็นวงจรแห่งความชั่วร้าย เป็นวงจร แห่งความเจ็บช้ำน้ำใจเป็นวงจรแห่งสิ่งต่างๆที่ ไม่สามารถที่จะดีขึ้นกว่านี้ได้ ผมจำได้ว่าสมัยตอนที่เรียนหนังสืออยู่นะครับอาจารย์หมอท่านหนึ่งก็ได้พูดถึงเรื่อง Vicious Cycle หรือวงจรแห่งความชั่วร้าย ในระดับประเทศ พี่น้องครับลองมาฟังดูนะครับ เจ็บ จน โง่ นี่คือ3เสาหลักของวงจรอุบาทหรือ Vicious Cycle นี้เจ็บหมายถึงอะไรครับประชาชน มีความเจ็บป่วยไม่สบายค่อนข้างเยอะ ประชาชน ไม่มีสุขภาพร่างกายที่ดี มีแต่เป็นขี้โรคหรือเจ็บป่วยเสมอ นั่นคือเกี่ยวข้องกับงานสาธารณสุขนะครับ จน ก็คือความยากจนครับ ไม่ว่าประเทศชาติเรานั้นจะพัฒนามาถึงระดับไหนก็ตามแต่ว่าคนยากจนนั้นมีมากจริงๆครับ และมีความห่างชั้นระหว่างคนรวยกับคนจนมากขึ้นเรื่อยๆชนชั้นกลางลดลง ชนชั้น ที่มีความยากจนหรือมีเศรษฐฐานะที่ไม่ดีก็มากขึ้น อันนี้เรียกว่าความจน ความจนนั้นต้องแก้ไขด้วยกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ต่อไปครับโง่ครับ โง่หมายถึงไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษาพี่น้องคงจะเดาได้นะครับว่ากระทรวงไหนที่เกี่ยวข้องครับ คำตอบคือกระทรวงศึกษาธิการครับ เพราะฉะนั้น3เสาหลัก แห่งวงจรอุบาทนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่เราจะต้องแก้ไข ผมขอเปรียบเทียบไม่เพียงแต่ประเทศชาติบ้านเมืองเท่านั้น แต่ในคริสตจักรของเราก็เป็นเช่นเดียวกันครับ เจ็บหมายถึงอะไรครับหมายถึงคนในคริสตจักรนั้นมีการบาดเจ็บสูงครับ คือมีบาดแผลทางจิตใจมากมายเหลือเกิน มี สุขภาพฝ่ายจิตวิญญาณที่ไม่ดีครับ จนในที่นี้มีความหมาย ว่าคนในคริสตจักรนั้นปล่อยให้คริสตจักรนั้น ขาดงบประมาณ ไม่ยอมถวาย จนฝ่ายวิญญาณไม่ยอมสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ นี่คือความยากจนฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ โง่ หมายถึงคนในคริสตจักร ไม่ยอมเรียนพระคัมภีร์ครับ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของพระเจ้า ไม่มีอะไรที่เป็นสาระใน การจัดการศึกษาและวีวารศึกษาก็ดีการเรียนพระคัมภีร์ก็ดีไม่มีการพัฒนา ไม่มีความรู้ฝ่ายจิตวิญญาณ ถ้าคริสตจักร ไหนที่มีวงจรนี้ครับเป็นวงจรที่ไม่ดีคริสตจักรนั้นก็ไม่เติบโตครับ ทีนี้มาดูครับว่า สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นกับความรู้สึกของพระเจ้าเช่นเดียวกันครับเวลาที่พระเจ้าต้องการให้อิสราเอลรักพระองค์ พระเจ้ามีความหวังดีมีจิตใจที่ดีงามให้กับอิสราเอล แต่พระเจ้าก็ถูก อิสราเอลทอดทิ้ง ดังตัวอย่างคนรักที่ทอดทิ้ง เขาสามารถที่จะตอบได้ว่าทำไมจึงดูเหมือนพระเจ้าเปลี่ยนใจครับ พี่น้องคงจำได้ว่า 2-3 วันที่แล้วนะครับผมได้อธิบายถึงเรื่องราวความรักที่พระเจ้ารักมนุษยชาติ แม้ว่าศัตรูของอิสราเอลพระเจ้าก็ยังรู้สึก ร้องไห้ด้วยกันเห็นอกเห็นใจพวกเขา ในทำนองเดียวกันพระเจ้าก็ตรัสผ่าน ผู้เผยพระวจนะเยเรมีประกาศกทั้งหลายที่อยู่ในพระคัมภีร์เดิม เราเห็นว่า ไม่ว่า พระเจ้าจะตรัสผ่านคนของพระองค์ประกาศกของพระองค์ผู้เผยพระวจนะผู้พยากรณ์ ยังไงก็แล้วแต่แต่อิสราเอลนั้นก็ดีขึ้นมาได้ชั่วคราวครับ หรือบางครั้งการตรัสของพระเจ้าผ่านทางผู้เผยพระวจนะอิสราเอลก็ไม่เชื่อฟัง พระเจ้าไม่เพียงแต่แค่ตรัสเท่านั้น พระเจ้ายัง ให้โฮเชยาได้แสดงตัวเองเป็นเหมือนกับตัวละคร ที่แทนความรู้สึกของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าให้โฮเชยาไปแต่งงานกับนางโกเมอร์พี่น้องคงจำได้นะครับของเมื่อวานนี้หากพี่น้องจำไม่ได้นะครับก็ขอกลับไปฟังและพี่น้องจะเข้าใจในเรื่องนี้ พระเจ้า ใช้ตัวอย่างของโฮเชยา พระเจ้าก็ ขู่ว่าพระองค์จะทรง ทำลายเขาพระองค์จะทรงทำลายชนชาติอิสราเอล พระองค์จะ พิพากษาพวกเขา แต่ทำไมดูเหมือนว่าพระเจ้าเปลี่ยนใจทุกวินาทีจากสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสกับผู้เผยพระวจนะครับทำไมครับ คำถามนี้มีเพียงแค่คำตอบเดียวก็คือพระเจ้าทรงรัก พระเจ้ารักอิสราเอล พระเจ้าปรารถนาที่จะรักพวกเขาจนถึงที่สุดแม้ว่าพวกเขาจะเลวร้ายสักเพียงไหนก็แล้วแต่ พระเจ้าก็ได้แต่ พูด แต่พระองค์ยังไม่ทำ พระองค์เปลี่ยนใจ ดูเหมือนเปลี่ยนใจทุกวินาทีเลยครับ พอพระองค์เตรียมการกำจัดอิสราเอลให้สิ้นซาก วินาทีต่อมาพระองค์ก็กลับร้องไห้และอ้าแขนรับพวกเขากลับมา อีกวินาทีถัดมาพระองค์ก็กลับประกาศบทลงโทษอย่างแข็งกร้าวอีกครั้งหนึ่งดูเหมือนว่าสภาพอารมณ์ของพระเจ้า จะแปรปรวนนะครับ เป็นความแปรปรวนที่เป็นเรื่องที่ไร้เหตุผลและเข้าใจไม่ได้เลย มีแต่คนที่อกหักเท่านั้นแหละครับถึงจะเข้าใจมีแต่คนที่ถูกคนรักหักหลังหักอกเท่านั้นนะครับถึงจะเข้าใจ สิ่งที่ผู้เผยพระวจนะเล่าเป็นเหมือนเสียงสามีภรรยาทะเลาะกันที่เล็ดลอดกำแพงบ้านมาแล้วเพื่อนบ้านได้ยิน ท่านอาจารย์ฟิลิปได้ยกตัวอย่างเพื่อนบ้านคนหนึ่งของท่านนะครับที่ต้องทนสภาพของ สามีที่ไปคบ ผู้หญิง มีเมียน้อยนะครับ ความโกรธของ ผู้ที่เป็นภรรยาเธอพร้อมที่จะฆ่าสามีที่นอกใจเธอ แต่ ไม่นานเธอก็กลับยกโทษให้รับเขากลับบ้านอีก หลังจากนั้นเธอก็ฟ้องหย่า หลังจากนั้นเธอก็หยุดดำเนินเรื่องการหย่าขอให้สามีกลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่ง เธอใช้เวลาถึง2ปีครับกว่าจะยอมรับสภาพความเป็นจริงที่แสนจะ ทุเรศทุรังว่าความรักของเธอนั้นไม่มีค่าสำหรับสามี ไม่มีค่าสำหรับเขาอีกต่อไป เนี่ยครับคือวงจรอุบาทครับ และเป็นความ รู้สึกที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน ที่พระเจ้าเผชิญอยู่ เริ่มตั้งแต่โกรธ พระเจ้าโกรธ เศร้าพระเจ้าเศร้า ต่อมาพระเจ้าก็ยกโทษ ต่อมาพระองค์ก็นึกจะรัก หึงหวง และพระองค์ก็จบลงที่ความเจ็บปวด พระองค์ก็โกรธอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็เศร้าหลังจากนั้นก็ยกโทษ หลังจากนั้นก็แสดงความรักความหวงแหน และก็จบด้วยความเจ็บปวด เนี่ยครับคือวงจรอุบาทที่พระเจ้าเผชิญอยู่ ผู้เผยพระวจนะทำให้เราเห็นว่าพระเจ้ากำลังต่อสู้กับเรื่องอะไร พระองค์ไม่รู้จะพูดภาษาอะไรแล้วที่จะทำให้ประชากรของพระองค์เข้าใจครับ พระเจ้าบอกผู้เผยพระวจนะว่าพระองค์จะไม่ฟังคำอธิษฐานของชาวอิสราเอลอีกต่อไปเหมือนกับเพื่อนบ้านของ อาจารย์ฟิลิปเหมือนกัน แต่เดี๋ยวอีกครู่หนึ่งพระเจ้าก็เปลี่ยนใจ พระเจ้าก็กลับมารักอิสราเอลใหม่ รักรักเกลียดเกลียดเนี่ยครับวนเวียนกันไปวนเวียนกันมา ประชากรของพระเจ้าก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ นั่นครับคือสิ่งที่พระเจ้าก็เป็น แล้วประชากรของพระเจ้าก็เป็น พระเจ้ากับมนุษย์นั้นต่างก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะครับก็คืออยู่ในวงจรที่ไม่ดีไม่ชอบทั้งสิ้น ความรู้สึกของคนบางคนนะครับเขารู้สึกว่าเขาถูกพระเจ้าหักหลัง แล้วความรู้สึกเนี้ยมันฝังรากลึกอยู่ที่ก้นบึ้งของหัวใจ และเขาก็มีความคิดว่าพระเจ้าปล่อยให้เขาผิดหวัง และเนี่ยครับคือเป็นความรู้สึก แบบเดียวกันกับที่ผู้เผยพระวจนะ ได้ขยายความส่งต่อ ข่าวสารของพระเจ้าให้กับอิสราเอลครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จครับ จนในที่สุดบรรดาผู้เผยพระวจนะประกาศกผู้พยากรณ์ทั้งหลายต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันกับโฮเชยาว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าต่างหากที่ถูกหักหลัง แท้จริงแล้วพระเจ้าต่างหากที่ถูกหักหลังครับ ชาวอิสราเอลเองที่ทำตัวแพทย์สยาไม่ใช่พระเจ้านะครับ เหล่าผู้เผยพระวจนะของอิสราเอลพากันโอดครวญว่ารู้สึกผิดหวังกับพระเจ้าขนาดไหนที่พระเจ้าตีตัวออกห่างไม่สนใจและเงียบหาย แต่เมื่อพระเจ้าตรัสกับพวกเขาตรัสกับเหล่าผู้เผยพระวจนะ พระองค์ระบายความรู้สึกจริงใจอัดอั้นตันใจมานานหลายร้อยปีออกมา จริงๆแล้วพระเจ้าต่างหากครับเป็นฝ่ายผิดหวังไม่ใช่อิสราเอลผิดหวังครับ พี่น้องครับผมอยากจะจบวันนี้ด้วยวลีสั้นๆเป็นคำถามบาดใจ แต่ในคำถามนี้ ก็เป็นคำตอบครับ ว่าทำไมพระเจ้าถึงเจ็บใจมาก ทำไมพระเจ้าถึงรู้สึกในลักษณะนี้ คำคำนี้ครับหรือวลีนี้ ก็คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสครับ พระเจ้าตรัสว่า เราจะทำสิ่งอื่นใดได้อีก เราจะทำสิ่งอื่นใดได้อีก นี่คือคำถามที่ พระเจ้าบอกว่าหมดหนทางแล้ว ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่มีช่องที่จะให้ทำแล้วไม่มีที่ที่ให้ ตีสอนให้ทุบแล้ว พี่น้องครับ เป็นคำถามที่พระเจ้าถามเยเรมีครับ ทำให้เราเห็นถึงความรู้สึก กระอักกระอ่วนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของพระเจ้าผู้ทรงมีฤทธิ์อำนาจสูงสุดทำได้ทุกอย่างแต่พระเจ้าเลือกที่จะให้อิสรภาพแก่เรา พระเจ้าเลือกที่จะรักเรา เหล่านกในอากาศรู้ฤดูกาลนะครับคลื่นในทะเลก็รู้เวลาหิมะของมันก็รู้ว่ามันจะต้องปกคลุมภูเขาปกคลุมยอดเขาแต่มนุษย์นั้นไม่เหมือนสิ่งที่มีชีวิตอื่นๆหรือสิ่งทรงสร้างอื่นๆธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้าง พระเจ้าไม่ควบคุมมนุษย์ครับพระองค์เลือกที่จะไม่ควบคุม พระองค์เลือกที่จะให้อิสรภาพกับเรา แต่ในขณะเดียวกันพระองค์ก็ไม่อาจจะผลักไสไล่ส่งพวกเราได้เช่นเดียวกันไม่อาจจะไม่รักพวกเราได้เช่นเดียวกัน พระเจ้าไม่มีวันลบมนุษย์ เช่นเราออกจากหัวใจ หัวจิตหัวใจของพระองค์ได้เลยครับ ฉะนั้นเราเห็นว่า พระเจ้าทรงรักพวกเราทั้งหลายทุกคน ผมอยากจะจบโดยขอเชิญชวนพี่น้องจะท่องพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ16ด้วยกันนะครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จงได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ และความรักของพระเจ้าพี่น้องครับซาบซึ้งมาก พระองค์รักพวกเรามากจนยอมส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกนี้ เพื่อยอมสิ้นพระชนม์ไถ่บาปพวกเราบนไม้กางเขนครับ เรา ไม่อาจที่จะไม่ตอบสนองต่อความรักเช่นนี้ได้ มีเพลงเพลงหนึ่งนะครับมีเนื้อเพลงดังนี้ว่า ความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์ใจเหลือเกิน ข้าปรารถนาที่จะเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่าทำไมพระองค์รักพวกเราจนกระทั่งถึงขนาดส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกนี้เพื่อสิ้นพระชนม์แทนเรา เหตุใดพระองค์ทรงรักมากมายเช่นนี้ ขอพระเจ้าประทานความเข้าใจให้กับพวกข้าพงค์ทั้งหลาย ให้พวกข้าพงค์หลายได้สัมผัสความลึกซึ้งแห่งความรักของพระองค์นี้ ว่าพระองค์ทรงชำระบาปผิดของพวกข้าพงค์ทั้งหลายพระองค์ทรงรักข้าพงค์หลายจนถึงที่สุด ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ